งานรุ่งธุรกิจปังหนุ่มหอบหัวหมูขนไก่ต้มอย่างละ 1,000 ตัว แก้บนหลวงพ่อสมหวัง พร้อมได้เลขเด็ดกลับไปลุ้น สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หนุ่มธุรกิจรุ่งนะคะทำธุรกิจแล้วรุ่งแล้วปังนะคะขนหัวหมู ไก่ต้มอย่างละ1000ตัวไปแก้บนหลวงพ่อสมหวังนะคะ แล้วก็จุดประทัดได้เลขเด็ดไปลุ้นนะคะ ที่วัดกลางบางพระหรือวัดหลวงพ่อสมหวังนะคะ อยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ มีคนไปแก้บนนะคะ คือนายอนุวัฒน์ศรีงามอายุ 30 ปีนะคะนำหัวหมู 1,000 หัว ไก่ต้ม 1,000 ตัว ประทัด 10,000 นัดมาถวายแก้บนหลวงพ่อสมหวังนะคะ พระพุทธรูปปางมารวิชัย องค์ใหญ่สูง 30 เมตรนะคะ โดยมีพราหมณ์เป็นผู้ประกอบพิธีให้นะคะ พร้อมประพรมน้ำมนต์ หลังเสร็จพิธีแก้บนนะคะ เจ้าอาวาสวัดนะคะ คือพระครูศรีสุตากรเจ้าอาวาส วัดกลางบางพระก็ได้มอบพระ หลวงพ่อสมหวังนะคะ ขนาดหน้าตัก 5 นิ้วนะคะ ให้กับ หนุ่ม ที่ธุรกิจปังรายนี้ที่มาแก้บนนะคะ โดย นายอนุวัฒน์นะคะบอกว่าเคยมาบนกับหลวงพ่อสมหวังเมื่อปลายปี 2560 เรื่อง การทำธุรกิจเขียงหมูชำแหละ และก็โรงเชือดนะคะ จากเริ่มแรกนะคะทำธุรกิจยังไม่ค่อยมีเงินหมุนเวียนจึงได้มาขอพรกับองค์หลวงพ่อสมหวัง ขอให้ได้กำไรวันละ 20,000 แล้วจะนำหัวหมู 1,000 หัวไก่ต้ม 1,000 ตัวมาถวายแก้บน เขาบอกอย่างนี้นะคะ กระทั่งผ่านไป 4 ปีธุรกิจกลับดีวันดีคืนร่ำรวยมากขึ้น และเมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมาโควิดกำลังรุนแรงรู้สึกว่าได้รับผลกระทบเล็กน้อย คล้าย กับมีอะไรมาติดขัดบางอย่างคิดว่าถึงเวลาที่ต้องมาแก้บนแล้ว จึงตั้งใจเดินทางมาแก้บนหลวงพ่อสมหวังนะคะ ซึ่งเขามาแก้บนตรงกับวันเกิดของเขาเลยนะคะ ก็เลยถือโอกาสจุดประทัดถวาย 10,000 นัดนะคะ แล้วก็ขอโชคขอลาภหลวงพ่อสมหวังไปในตัวด้วยนะคะ เพราะเชื่อ ว่าท่านจะให้ความสำเร็จกลับมานะคะ แล้วเขาก็บนต่อนะคะว่าถ้า ได้โชคอีกครั้งจะนำหัวหมูข้าวสารมาถวายเพิ่ม มากกว่าเดิมอีกนะคะ นี่เลยนะคะ โดยคุณอนุวัฒน์นี่เลยนะคะ เขาก็เลยโชว์ประทัดที่เขาจุดให้ดูนะคะ เลขที่เห็นก็คือ 592 กับ 18 นะคะ 592 กับ 18 นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ซึ่งหัวหมู กับไข่ต้มที่คุณอนุวัฒน์เขานำมาแก้บนนะคะ ทางเจ้าอาวาสได้มอบให้จิตอาสามูลนิธิหลวงพ่อสมหวังนำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านนะคะ ในละแวกใกล้เคียงนะคะ นี่ก็คือคนที่เขามาบนแล้วเขาก็ได้ก็โดนธุรกิจเป๊ะก็เลยมาแก้บนนะคะ แก้บนลุ้นเฮงต่อนะคะ สวัสดีค่ะ